ด่วน ขณะนี้เราได้รับรายงานข่าวด่วนจากในสตูดิโอว่า พบสิ่งไม่มีชีวิตคล้ายปอบ มีรูปร่างกำกึ่งกัปปะ ผสมลิงบาบูน การใช้ชีวิตเช่นคางคกมุดขี้ ชอบอยู่ข้างคอห่าน แต่ลักษณะนิสัยเหมือนเปรต เราจะส่งต่อให้ผู้สื่อข่าวคุณสมเด็จสิทธิ์ฮุนเซนรายงานครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเบรกข่าวจับโกหกคนกันนิดหนึ่งนะคะ ที่จริงไม่ต้องจับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคนคนนี้โกหกมาโดยตลอดนะคะ โกหกที่ขนาดที่ว่าเวลาจะสบถสาบานอะไรไม่กล้าเอาคนที่ตัวเองรักมาสบถสาบาน เพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวคนรักนั้นจะเดือดร้อน ไปดูกันค่ะว่าใคร ออกทำนองนี้ดิฉันเอาหัวลูกไอ้ขาหมูเป็นประกันนะคะ เด็กสองคนเป็นเด็กน่ารักนะคะ แต่ดิฉันกล้าเอาหัวลูกไอ้ขาหมูเป็นประกัน ถ้าดิฉันพูดโกหก แม้แต่คำเดียวนี่นะคะ ขอให้ลูกแม่งสองคนหัวขาด ดิฉันไม่ได้โกหก ดิฉันถึงกล้าเอาหัวลูกคนอื่นมาเป็นประกัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเบรกข่าวจับโกหกคนกันนิดหนึ่งนะคะ ที่จริงไม่ต้องจับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคนคนนี้โกหกมาโดยตลอดนะคะ โกหกที่ขนาดที่ว่าเวลาจะสบถสาบานอะไรไม่กล้าเอาคนที่ตัวเองรักมาสบถสาบาน เพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวคนรักนั้นจะเดือดร้อน ไปดูกันค่ะว่าใคร อยู่ที่โรงพักทั้งวัน เขาอยู่ข้างหน้าตรงนั้นทั้งวัน เขาไม่เห็นสองคนนี้เลย แค่นั้นค่ะ ที่ดิฉันได้รับรู้มา ถ้าดิฉันโกหก ขอให้เชอพัทกับนุชจุนคอขาด ดิฉันกล้าเอาลูกมันสองคนมาเป็นสักขีพยานนะคะ เพราะดิฉันไม่ได้โกหก ไม่งั้นจะไม่กล้าเอาเด็กคนอื่นมาเป็นสักขีพยานแบบนี้หรอกค่ะ เด็กนะคะเขาบริสุทธิ์ แต่ไอ้นาทีเนี่ยกล้าเอาลูกมันมาเป็นสักขีพยานไหม ว่ามันไม่ได้โกหก มันไม่ได้เมาเรื่องอะไรต่างๆ นานานะคะ ออกมาโวยวายกัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเบรกข่าวจับโกหกคนกันนิดหนึ่งนะคะ ที่จริงไม่ต้องจับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคนคนนี้โกหกมาโดยตลอดนะคะ โกหกที่ขนาดที่ว่าเวลาจะสบถสาบานอะไรไม่กล้าเอาคนที่ตัวเองรักมาสบถสาบาน เพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวคนรักนั้นจะเดือดร้อน ไปดูกันค่ะว่าใคร
แต่จริงหรือเปล่าก้อย เธอมาเล่าอย่างนี้จริงไหม สาบานไหมก้อย เอาลูกโดนใครข่มขืนดีล่ะ จะเอาลูกคนไหนโดนข่มขืน เอาลูกชายโดนกระเทยยัดตูดเอาไหม หรือจะเอาลูกสาวโดนอะไร ท้าสาบานกันไหมก้อย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเบรกข่าวจับโกหกคนกันนิดหนึ่งนะคะ ที่จริงไม่ต้องจับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคนคนนี้โกหกมาโดยตลอดนะคะ โกหกที่ขนาดที่ว่าเวลาจะสบถสาบานอะไรไม่กล้าเอาคนที่ตัวเองรักมาสบถสาบาน เพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวคนรักนั้นจะเดือดร้อน ไปดูกันค่ะว่าใคร
ถ้ามันไม่เป็นความจริง ขอให้ลูกสาวเธอโดนข่มขืนจนตายอีก้อย ต้องเอาอย่างนี้ไหม และจะบอกว่าดิฉันบูลลี่เด็กอีก ไม่เด็กแล้วล่ะค่ะ โตแล้วเป็นครูแล้ว สั่งสอนแม่บ้างนะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเบรกข่าวจับโกหกคนกันนิดหนึ่งนะคะ ที่จริงไม่ต้องจับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคนคนนี้โกหกมาโดยตลอดนะคะ โกหกที่ขนาดที่ว่าเวลาจะสบถสาบานอะไรไม่กล้าเอาคนที่ตัวเองรักมาสบถสาบานเพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวคนรักนั้นจะเดือดร้อน ไปดูกันค่ะว่าใคร
หรือจะให้ดิฉันจับลูกสาวอีก้อยมาสาบานให้โดนข่มขืนจนตาย เหมือนอย่างที่ไอชิดโดน เอาอย่างนั้นหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเบรกข่าวจับโกหกคนกันนิดหนึ่งนะคะ ที่จริงไม่ต้องจับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคนคนนี้โกหกมาโดยตลอดนะคะ โกหกที่ขนาดที่ว่าเวลาจะสบถสาบานอะไรไม่กล้าเอาคนที่ตัวเองรักมาสบถสาบานเพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวคนรักนั้นจะเดือดร้อน ไปดูกันค่ะว่าใคร
ตอบอย่างนั้นจริงๆ ถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ขอให้ลูกสาวของชิดถูกข่มขืนจนตายเอาไหม สาบานไหมคะ
อีสัตว์